สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเพชร หัวเด่น เก้าสิบเก้า ครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า ดอกสว่านที่สั่งซื้อมาจาก ใน Lazada ครับ ก็ จะเป็นอ ของ ingco เหมือนเดิมนะครับ ก็คือ เพราะส่วนใหญ่ผมจะสั่งแต่ของ ingco นะ เพราะว่า จะใช้แต่ยี่ห้อเดียว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้สว่านน่าจะมาถึงนะครับ เพราะว่าในร้านแรกที่ผมสั่งไปนะไม่ work นะ พูดได้เลยว่าไม่ work ครับ โอเค packing ของมา ก็สั่งไปนะครับ ชุดนี้ก็รวมค่าส่งด้วยอยู่ที่สองร้อยกว่าบาทนะครับ สองร้อยยี่สิบสามบาท รวมค่าส่ง packing มาดีครับ ก็ แกะไม่ปานี้ครับ แกะเลย กิ้งมา แกะยากนิดนึง ไม่มีคัตเตอร์ ออกมาได้ไหม แพ็คมาแบบแกะยากแล้วนะ โอเค ดึงออกมากันแล้วกัน โอเคเนี่ยตามรูปครับ ได้ตามรูปเลย ร้านนี้แพ็คมา คือเราสั่งตามรูป ก็ได้ตามรูป ถือว่าโอเคไม่หลอกลวงกันนะในการขายของร้านนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของร้านนี้ไว้ให้แล้วกันครับใต้คลิปว่าจะเข้าไปสั่งแล้วน่าจะได้ของตามตามที่ต้องการนะ แพ็คกิ้งแพ็คกิ้งมาแบบโหดมากครับ ไม่ให้แกะเลย ก็ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าดอกสว่าน นี่ครับของ ingco ที่เอามาใช้นะครับ ดีมากครับ มีที่คงที่แขวนทำแบบ ก็ถือว่า ดีจัดว่าการ packing ของ เป็นตามใน เป็นโลโก้ของ ingco เลยครับนี่ครับ ingco ingco ส่วนนี้ก็ เป็นของ ingco เหมือนกันครับนี่ดอกตัวท้ายแบบนี้ผมใช้ว่าสั่งสว่านแบบนี้มานะ เอาละ คราวนี้เจ้าตัวเปิดเนี่ยเขาจะเปิดกันยังไงครับ เออคือ อ๋อต้องแกะนะครับ ต้องแกะตรงนี้ออกมา โอเค ก็คือเขาดันหมุดนะครับต้องเป็นหมุดแบบนี้นะคือ เป็นหมุดยางถูกฝังนะ แกะยากมาก ฟราบไหมครับ เอออ่า โอ้ ครับ ดอก ดอกชุบแข็ง ดอกชุบแข็ง อันนี้ดอกชุบแข็งนะครับด้วยด้วยสายตาแล้วเป็นดอกชุบแข็งนะครับอาจจะชุบแข็งทั้งดอกด้วยนะครับอันนี้ ใช่ครับเนี่ยเป็นดอกชุบแข็งทั้งดอกเลย ครับไม่ได้บางที่เราเห็นแค่ชุบแค่ตรงนี้ใช่ไหมครับเนี่ยชุบแค่นี้ ชุบแค่เผื่อก็ชุบแค่ปลายแต่อันเนี้ยคือชุบทั้งดอกนะครับชุบทั้งดอก เป็นเหล็กชุบทั้งดอก ผมคิดว่าน่าจะโอเคครับเรื่องเพราะว่าดอกเนี่ยมันเป็นดอกที่ แล้วก็จะมีอ่ามีโค้ดมาให้เหมือนกันนะ อ่า ก็มาดูดอกนี้ อันนี้ก็แกะเลย อันนี้ แพ็กเกจตัวนี้ไม่แพงครับเพราะว่าผมสั่งอย่างตัวถูกมาครับ ก็ลองลองเทสดูก่อนนะครับว่า เป็นยังไงตัวถูก แกะสักหนึ่งดอกดูเหล็กนะ นิดนึงแกะยากนิดนึงเพราะเขาแพ็คมา สุดยอดครับแพ็คมา คือ คือถ้าใครแกะยับดอกก็คือกล่องเสียเลยครับทุกทุกตัวเลย มา ดูอันนี้คือผมสั่งดอกจะปูนมาด้วยครับจะปูน คือไว้เพื่อยิงพุกพวกพุกน็อตใส่ไฟครับ อ่ามา หัวชุบนะครับหัวชุบ โอเค นี่หัวชุบทั้งหมดครับมีครบทุกไซส์ครับ ทุกเบอร์ นี่ เหมือนจะเหล็กแข็งนะผมว่าเป็นเป็นดอกแบบชุบแข็งชุบแข็งยังดีครับเคลือบ หัวเพชรมา ก็ถือว่า คุ้มค่าครับก็ทั้งชุดเนี่ยผมซื้อมาในราคาอยู่ที่รวมค่าจัดส่งแล้วครับสองร้อย สองร้อยกว่าบาทสองร้อย อยู่ที่สอง สองร้อยยี่สิบสาม พร้อมจะส่งถึงหน้าบ้านนะครับ ก็ราคานี้ผมว่าโอเคเลยนะครับสองร้อยยี่สิบสามถ้าเราไปซื้อปีกนะครับเราไปซื้อปีก ไป ไปซื้อปีกก็ มันก็จะ ไม่ได้ราคานี้อยู่แล้วครับ ผมกล้าพูดเลยถ้าไปซื้อปีกทีละดอกครับ ทีละดอกเนี่ยเราต้องมีดอกระดับอย่างอย่างอย่างตัวเล็กๆก็น่าจะมีประมาณห้าสิบถึงหกสิบบาทใช่ไหมครับ แต่ อันเนี้ยเราซื้อยกกล่องเนี่ยมันก็กล่องหนึ่งไม่ถึงร้อยบาทนะครับ เนี่ย แต่รวมค่าจัดส่งด้วยมันก็กลายเป็นกล่องละร้อยครับ แต่กล่องละร้อยเนี่ยเรา เราได้ดอกของของบริษัทเขาที่คือเขาจัดจำหน่ายเนี่ยโอเคผมผมคิดว่ามันคุ้มนะ แล้วก็ มันเป็นการที่แบบเราซื้อยกชุด มันก็จะครบนะมันก็จะครบครบทุกไซส์นะ ก็ซื้อยกชุดมาก็ครบนะครับเนี่ย ก็ ถ้าใครสนใจที่จะสั่ง ชุดนี้ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปไว้ให้นะครับก็ลองเข้าไปครับอันนี้ไม่ได้มีส่วนได้เสียกับทางร้านนะครับแต่ว่ามารีวิวเพื่อ คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อเครื่องมือนะครับว่าเอ้ยเราจะตัดสินใจซื้อในร้านเนี่ยของ Lazada เนี่ย หรือว่าร้านเนี่ย มันโอเคไหมผมแนะนำว่าโอเคครับแล้วก็ร้านที่เป็นร้านหินเจียนะครับที่ผมสั่งมา ที่ในคลิปแรกอ่ะ วันพรุ่งนี้ผมสั่งดอกผมสั่งตัวสว่านเขา ingco เหมือนกันครับ จะส่งพรุ่งนี้แล้วครับถึงหน้าบ้านผมประมาณพรุ่งนี้ครับแต่ผมจะรีวิวได้หรือเปล่าไม่รู้พรุ่งนี้เพราะว่าผมไปส่งสินค้าถ้าได้ถ้าผมกลับมาทันผมก็จะรีวิวให้ดูเลยครับสว่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ใต้ ไว้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากจะสั่งชุดนี้จะได้ไม่ผิดหวังในการสั่งหรือผิดร้านนะครับ ก็ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์หรือว่าถูกใจก็ฝากกด Subscribe กดถูกใจกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเพชรเด่นเก้าสิบเก้าด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ